รายการเกมกำแพงซ่านะครับแน่นอนตอนนี้เราได้แชมป์แล้วนะครับและแชมป์กับเราก็คือทีมสีแดงเท่านั้นยังไม่พอนะครับทีมสีแดงยังจะต้องมาต่อสู้กับกำแพงโบนัสของเรา
แชมป์แล้วเหรอ ค่ะ
ถ้าผ่านกำแพงโบนัสนี้ไปได้นะครับ Nature Gift แจกเงินรางวัลเพิ่มไปอีก 10,000 บาท อย่างที่บอกครับวันนี้กำแพงมันจะเกี่ยวข้องกับทางการแพทย์กำแพงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันมีชื่อกำแพงว่า สายตาหนูเป็นอย่างไร มันจะทดสอบสายตาของเราครับกำแพงนี้ก่อนอื่นครับเดี๋ยวพาไปพบกับอุปกรณ์ทดสอบสายตากันก่อน
ค่ะ
ขอเชิญพบกับอุปกรณ์เลยครับ
เฮ้ย เดี๋ยว
ดูให้ดีนะครับผ้าม่านเปิดรู้ให้ดีนะครับเพราะว่าลูกบอลลูกนี้เนี่ยนะครับมันจะแกว่งไปแกว่งมาเป็นอุปสรรคในการฝ่ากำแพงของเราไปถ้าผ่านไปได้ทั้ง3คน รับเพิ่มอีก 10,000 ทันทีเลย โอ้โห พร้อมไหม
พร้อมครับพร้อม
พร้อมนะถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area ดูให้ดีนะครับว่ารูบนกำแพงนั้นจะพุ่งไปในรูไหนนะครับและระวังลูกบอลลูกนี้ด้วยเป็นการทดสอบสายตาของทุกคนนะครับถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ไปเลย ได้ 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 ได้เดี๋ยวเอาตา ได้แล้ว
โอ้เหลือเชื่อ โอ้โห
เป็นกำแพงโบนัสที่ทีมสีแดงทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับพอม่านเปิดอุปสรรคก็คือลูกบอลที่แกว่งไปแกว่งมาทำลายสมาธิแต่ก็หาได้บ่ยั่นครับทีมสีแดงของเรากระโดดรอดรูพร้อมกันได้อย่างสวยสดงดงามแบบนี้ รับโบนัสของเราไปเลยครับเต็มเต็ม
โอ้โห เป็นการเล่นที่สุดยอดมาก นะฮะสรุปแล้วนะครับกับกำแพงโบนัสนะครับทีมสีแดง รอดสามารถคว้า 10,000 จากเนเจอร์เกม ยอดเลย และแน่นอนนะครับทีมที่เป็นแชมป์และสามารถผ่านกำแพงโบนัสไปได้นี่นะครับทางรายการจะเก็บภาพของพวกเขาบนกำแพงเกียรติยศตอนนี้ขอเชิญกำแพงเกียรติยศ และแน่นอนนะครับ ความสนุกสนานตั้งแต่ต้นรายการนะครับ Nature Game และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ชมรายการแล้วอยากจะมาร่วมสนุกกับเราแบบนี้นะครับ สมัครเข้ามาร่วมเล่นเกมได้นะครับ ทาง www.holeinthewallthailand.com หรือว่าเข้ามาติดตามภาพความเคลื่อนไหวได้นะครับ ทาง facebook.com/holeinthewallthailand วันนี้เราจะทิ้งท้ายนะครับ กับความประทับใจของทีมแชมป์ทีมสีแดงในวันนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมสีน้ำเงินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ กับเกมกำแพงซ่า
มันสุดยอด
ตอนต่อไปเป็นศึกของสาวซ่า คุณตั๊กสิริพรและคุณเชอรี่เห็ดเพาะ ศึกของสตรีมีฮาเจอกันได้มันแน่นอน